คนเลาะฟ้า
กลางผืนป่าลึกที่เงียบสงบและวังเวงวิเวกไม่เคยมีพรานคนไหนกล้าที่จะเหยียบย่างเข้าไปถึงมันเป็นดงตะเคียนที่มีเรื่องเล่าขานมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่เล่าถึงความเฮี้ยนและดุร้ายของนางตะเคียนที่อยู่ในผืนป่านั่นที่เคยฆ่าชีวิตพรานที่เคยเหยียบย่างเข้าไปมามากมายหลายชีวิตที่ผ่านมาร่วมๆห้าสิบกว่าปีหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปอีกเลยจึงกลายเป็นที่หลบซ่อนตัวและอาศัยของสัตว์ป่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวที่เล่าขานต่อๆกันมาก็ทำให้คนรุ่นหลังบางส่วนไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องราวพวกนั้นเหมือนแต่ก่อนดังเช่นตาแผนพรานรุ่นใหญ่วัยห้าสิบกว่าๆแกตั้งใจจะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในดงตะเคียนนั่นแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเสียทีเพราะว่าเจอสัตว์ป่าที่ต้องการระหว่างทางซะก่อนแกก็เลยล่าเอาสัตว์ป่าพวกนั้นกลับไปจนในที่สุดตาแผนก็ได้มีโอกาสเดินเท้าเข้าไปกลางผืนป่าลึกที่แม้ว่าแกจะเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กก็ยังไม่มีโอกาสที่จะเหยียบย่างเข้าไปถึงครั้งแรกที่แกเข้าไปก็มองเห็นต้นตะเคียนตายซากขนาดใหญ่อยู่ที่ปากทางดงตะเคียนใหญ่นั่นเมื่อมองเข้าไปด้านไหนก็มีแต่ต้นตะเคียนเต็มไปหมดแต่ว่าต้นตะเคียนตายซากนั่นใหญ่โตมากกว่าใครมันยืนต้นตั้งตังงานดำทะมึนอยู่ท่ามกลางผืนป่ามองดูช่างหน้าหวาดหวั่นและเกรงขามเสียงนกและสัตว์ป่าที่ร้องกันเจื้อยแจ้วจู่ๆก็พากันเงียบสนิทเมื่อตาแผนแกเหยียบย่างเข้าไปรอยเท้ามากมายของสัตว์ป่าหลายชนิดทำให้แกตัดสินใจเข้าไปในผืนป่าดงตะเคียนนั่นเลือกหาที่เหมาะๆตามเส้นทางเท้าของสัตว์ป่าแกก็รีบตัดท่อนไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างกำลังมัดห้างยังไม่ทันเสร็จแกก็มองเห็นหมูป่าตัวขนาดใหญ่เขี้ยวของมันที่ขาวงงยาวออกมาเกือบศอกแกไม่เคยเห็นหมูป่าตัวใหญ่เขี้ยวยาวขนาดนี้มาก่อนก็รีบยกปืนคู่กายของตนเองสับไกเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของหมูป่าตัวใหญ่ยักษ์นั่นจนมันสะดุ้งเฮือกแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแล้วก็พุ่งกระโจนหนีไปตาแผนแกอยากได้เขี้ยวหมูป่านั่นก็เลยรีบปีนลงจากนั่งห้างวิ่งตามหมูป่านั่นไปไม่ถึงห้านาทีแกก็แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเสียงของแกดังกึกก้องป่าแล้วก็เงียบหายไปไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผ่านไปหลายวันการหายตัวของตาแผนก็ไม่มีใครรู้ว่าแกหายไปไหน หลังจากการตายของตาแผนผืนป่าดงตะเคียนก็เปลี่ยนไปตั้งแต่นั้นตาลองกับทิดเลิศพรานสองพ่อลูกได้เดินเท้าเข้าไปในผืนป่าลึกซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่จะเข้าไปยังผืนป่าตะเคียนนั่นแต่สองพ่อลูกไม่เคยพากันเข้าไปเพราะว่าจะมีสัตว์ป่าออกมาจากดงตะเคียนนั่นมากมายที่ออกมาหากินอยู่ในป่ารอบๆข้างนั่นสัตว์พวกนั้นก็มีให้ล่าอย่างเพียงพอไม่เคยจะต้องเข้าไปเสี่ยงในผืนป่าดงตะเคียนที่น่ากลัวขณะที่สองพ่อลูกกำลังเดินเท้าเข้าไปยังนั่งห้างเดิมของตนเองจู่ๆก็มีเสือโคร่งลายพาดกรพุ่งกระโจนออกมาจากข้างทางมันออกมาจากพุ่มไม้พุ่งกระโจนเข้าใส่ทิดเลิศแล้วก็ฝังคมเขี้ยวขย่ำเข้าที่ลำคอโดยที่สองพ่อลูกยังไม่ทันได้ระวังตัวเมื่อตั้งสติได้แล้วตาลองก็ยกปืนยิงเข้าใส่ร่างไอ้ลายพาดกรนั่นท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของทิดเลิศกระสุนปืนของตาลองฝังเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายพาดกรทำให้มันสะดุ้งเฮือกร้องโหกออกมาแล้วก็ละจากร่างของทิดเลิศหันขวับไปหาตาลองพุ่งกระโจนเข้าใส่ฉีกขย่ำร่างเลือดสดๆของสองพ่อลูกแดงฉานไปทั่วบริเวณหลังจากที่สิ้นเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดไอ้ลายพาดกรแม้ว่าจะบาดเจ็บแต่มันก็ยังเลือกที่จะลากเอาร่างของทิดเลือดหายเข้าไปในดงตะเคียนลึกวันต่อมาถึงมีคนไปพบกับร่างของตาลองนอนตายตาเหลือกถลนอยู่กับรอยเขี้ยวที่เป็นรูฝังลึกที่ลำคอและรอยขาบเลือดที่แดงฉานกระจายอยู่ทั่วบริเวณถึงได้รู้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือโคร่งรอยลากกับคราบเลือดนั่นมันน่าจะลากเอาร่างของทิดเลือดหายเข้าไปในป่าหลังจากที่ช่วยกันนำร่างของตาลองกลับออกไปก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปตามหาร่างของทิดเลิศและก็พากันคิดว่าที่ตาแผนหายตัวไปก็น่าจะถูกเสือลากเข้าไปกินในป่าดงตะเคียนนั่นเช่นกันเมื่อกลับมาปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่สนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านและเป็นพรานรุ่นเก่ารุ่นแก่มาก่อนแกก็ได้นำทีมพรานในหมู่บ้านอีกสามคนเดินเท้าเข้าไปยังผืนป่าดงตะเคียนนั่นในเช้าของวันรุ่งขึ้นกว่าจะเข้าไปถึงที่ดงตะเคียนก็เกือบจะค่ำผู้ใหญ่สนก็สั่งให้มัดห้างกันอยู่ใกล้ๆกับต้นตะเคียนใหญ่ตายซากนั่นรุ่งเช้าจะได้พากันเข้าไปตามหาร่างของทิดเลิศกับตาแผนมัดห้างยังไม่ทันจะเสร็จความมืดก็เริ่มปกคลุมลงมาอย่างรวดเร็วเสียงนกเสียงสัตว์ป่าที่หากินอยู่ในดงตะเคียนมากมายที่ส่งเสียงเจยเจ้วก็เงียบสนิทไปในทันใดเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างไปรบกวนมันเข้า จู่ๆก็มีเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดดังแว่วอยู่ไกลๆต่อมามันก็เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนพรานทั้งสามคนและผู้ใหญ่สนพากันขนหัวลุกเพราะรู้ถึงกิตติศัพท์ความเฮี้ยนของดงตะเคียนนั่นเป็นอย่างดีเมื่อมองไปที่ต้นตะเคียนใหญ่ตายซากนั่นก็เหมือนว่ามันจะเคลื่อนไหวได้ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับกลุ่มของผู้ใหญ่สนมากยิ่งเข้าไปอีกจนพรานแดงซึ่งอยู่ในทีมอดล้นทนไม่ไหวรีบปีนลงจากนั่งห้างด้วยความหวาดกลัวเพื่อจะวิ่งหนีกลับออกไปจากผืนป่านั่นให้ไวที่สุดเมื่อร่างของพรานแดงแตะลงถึงพื้น จู่ๆก็มีไอ้ลายพาดกรพุ่งกระโจนออกมาจากไหนไม่ทราบมันพุ่งกระโจนเข้ามาขย่ำร่างของพรานแดงที่แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นมันก็ลากเอาร่างของพรานแดงหายเข้าไปท่ามกลางความมืดเสียงที่ร้องด้วยความโหยหวนเมื่อคู่ก็หายเงียบไปทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้งเสียงจิ้งหรีดแมลงก็ส่งเสียงร้องเซ็งแซ่กลบความเงียบไปจนสิ้นจนรุ่งเช้ากลุ่มของผู้ใหญ่สนก็ตัดสินใจที่จะออกไปจากผืนป่านั่นไม่ต้องการจะเข้าไปตามหาร่างของคนที่ตายอีกต่อไปเพราะขืนเข้าไปก็คงต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือโคร่งแถมยังพากันหวาดกลัวอาถรรพ์ดงตะเคียนด้วยระหว่างทางที่เดินเท้าออกมาก็ได้เห็นพระธุดงค์เฒ่าชรารูปหนึ่งท่านเดินเท้าจำอ้าวตรงไปที่ป่าดงตะเคียนไม่ได้ทักทายพูดคุยอะไรกันด้วยซ้ำหลวงตาท่านเดินดิ่งตรงไปถึงต้นตะเคียนใหญ่ตายซากนั่นท่านก็ได้เพ่งพินิจพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งท่านจึงได้ล้วงเอาเหล็กจานที่อยู่ในย่ามออกมาเดินเข้าไปที่ต้นตะเคียนตายซากแล้วก็ขีดเขียนลงอักขระอาคมเอาไว้ที่ต้นตะเคียนตายซากท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่ดังลั่นขึ้นมาแล้วก็เงียบหายไปหลวงตาท่านถึงได้หาที่เหมาะๆปักกดอยู่ในป่าบริเวณนั้นช่วงเวลาค่ำๆขณะที่ท่านนั่งภาวนาอยู่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำใบไม้แห้งใกล้เข้ามาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหน้ากฎของท่านท่านคลายออกจากสมาธิแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูถึงได้เห็นร่างของหญิงสาวผมยาวหน้าตาสะสวยแต่ยืนจ้องหลวงตาด้วยความแค้นอาฆาตก่อนที่หญิงสาวจะยื่นมือที่ยืดยาวเข้ามาในกฎของหลวงตาแต่ก็ถูกหลวงตาท่านเอาไม้เรียวฟาดเข้าใส่ จนมันแหกปากร้องลั่นมือหดกลับเข้าไปเกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้ท่วมร่างของหญิงสาวที่งดงามนั่นก่อนที่ร่างของมันจะหายวับไปเสียงกรีดร้องก็เริ่มดังไกลออกไปเรื่อยๆแต่ไม่นานมากนักก็มีเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกครั้งก่อนที่จะมีร่างของเสือโคร่งโผล่เข้ามาหลวงตามองลึกเข้าไปในตาของมันก็เห็นร่างของผีสาวเมื่อครู่อยู่ในร่างของเสือโคร่งนั่นด้วยน่าจะเป็นนางตะเคียนที่อยู่ในต้นตะเคียนตายซากนั่นที่เข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของเสือโคร่งเพื่อจะได้ออกล่าและฉีกกินเลือดและเนื้อหนังของคนเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพของตนเองขึ้นมาอีกครั้งหลวงตาท่านมองด้วยตาในเพ่งเข้าไปภายในร่างของนางตะเคียนนั่นก็ถึงได้รู้ว่าร่างนั่นแท้จริงแล้วเหี่ยวย่นไม่ได้เป็นร่างของหญิงสาวที่เต่งตึงดังที่เห็นนั่นและนางตะเคียนแก่นั่นก็ยังเลือกเอาร่างของเสือโคร่งสาวที่สามารถหล่อหลอมรวมกันกลายเป็นเสือสมิงในที่สุดแม้ว่าจะมีพรานถูกเส้นสังเวยกลายเป็นเหยื่อให้กับมันไปเพียงแค่สามคนนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้มันฟื้นฟูร่างกายและมีฤทธิ์มากขึ้นขืนปล่อยเอาไว้มันจะต้องออกไปจากผืนป่าดงตะเคียนเข้าไปสร้างความเดือดร้อนฆ่าชาวบ้านและพรานตายไปอีกหลายคนเป็นแน่นางเสือสมิงสาวนั่นเมื่อมาถึงก็พุ่งกระโจนเข้ามาที่กลดแล้วก็ขย่ำร่างของหลวงตาที่นั่งนิ่งอยู่แต่เขี้ยวที่แหลมคมของมันไม่สามารถจะฉีกเนื้อหนังของหลวงตาออกมาได้แถมท่านยังนั่งนิ่งให้มันขย่ำอยู่แบบนั้นโดยไม่รู้สึกรู้สาถึงความเจ็บปวดด้วยซ้ำเมื่อเห็นว่ามันไม่สามารถจะทำอะไรท่านได้นางเสือสมิงกับพละออกไปร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหและเตรียมที่จะพุ่งกระโจนเข้าใส่อีกครั้งแต่หลวงตาท่านคว้าไม้เรียวแล้วก็ลุกขึ้นเดินออกจากกลดตรงเข้าหานางเสือสมิงที่พุ่งกระโจนเข้ามาหลวงตาฟาดมันด้วยไม้เรียวที่อยู่ในมือร่างนางเสือสมิงก็ฟุบลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นแหกปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายมีทั้งเสียงของเสือและเสียงของนางตะเคียนแก่นั่นท่านใช้มือที่มีพละกำลังมหาศาลด้วยอาคมกดลงที่หัวของมันจนแน่นิ่งแล้วก็ล้วงเอาเหล็กจานออกมาจากย่ามขีดเขียนอักขระลงที่หน้าผากของมันเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณนางตะเคียนอีกครั้งจนนางตะเคียนเฒ่าแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดวิญญาณหลุดลอยออกมาจากร่างของเสือโคร่งสาวพุ่งวูบเข้าไปอยู่ต้นตะเคียนตายซากใหญ่ยักษ์นั่นก่อนที่หลวงตาจะปล่อยมือและใช้ไม้เลี้ยวฟาดเข้าไปที่ร่างของเสือสาวนั่นจนมันสะดุ้งเฮือกพุ่งกระโจนหายเข้าป่าไปท่ามกลางความมืดเสือสมิงสาวบัดนี้ได้กลับกลายเป็นเสือโคร่งสาวดังเดิม ด้วยอักขระยันที่อยู่กลางหน้าผากได้ล้างอาถรรพ์ออกจนหมดสิ้นมันพุ่งกระโจนหนีหายเข้าไปในป่าลึกด้วยความหวาดกลัวอำนาจบารมีของหลวงตาพระธุดงค์เฒ่าส่วนนางตะเคียนแก่นั่นก็กรีดร้องเสียงดังลั่นพุ่งหน้าพุ่งหลังเพื่อจะหนีออกจากต้นตะเคียนตายซากให้ได้แต่ว่ามันถูกอาคมขลังของหลวงตาที่กำลังพร่ำบ่นบริกรรมอยู่กักขังมันไว้ไม่สามารถจะออกไปไหนได้ท่านทำพิธีให้ต้นตะเคียนตายซากนั่นสิ้นอาถรรพ์และสวดส่งวิญญาณร้ายของนางตะเคียนเฒ่าที่กำลังจะสิ้นอายุไขให้ไปสู่ภพภูมิใหม่ตามเวรตามกรรมที่สร้างมาเมื่อเปลวไฟอาคมลุกโชติช่วงขึ้นที่ต้นตะเคียนตายซากวิญญาณร้ายของนางตะเคียนเฒ่าก็ล่องลอยหายวับไปไฟอาคมถึงได้ดับวูบเหลือเป็นเพียงแค่ต้นตะเคียนตายซากที่ยืนต้นดำทะมึนอย่างน่าเกรงขามอยู่แบบนั้นรุ่งเช้าหลวงตาท่านก็เดินออกจากผืนป่าดงตะเคียนนั่นไปบอกข่าวกับชาวบ้านให้ช่วยกันไปนำเอาร่างของคนตายออกมาทำพิธีหลวงตาท่านได้จัดการกับเสือสมิงที่กินคนนั่นไปแล้วผู้ใหญ่สนถึงได้พาชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้าไปหาร่างของคนตายจนครบแล้วก็นำออกมาทำพิธีตามประเพณีของหมู่บ้านตามที่หลวงตาท่านได้สั่งเอาไว้ก่อนที่ท่านจะออกธุดงค์ต่อไป
ไว้พบกันใหม่ <laughs>